Hello everyone. How are things with you? สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ปีใหม่มาคุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนคงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ทานอาหารที่สะอาด และอย่าลืมว่าหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ จะได้ห่างไกลจากโรคต่างๆนะคะ คุณครูดาวพรนะคะ วันนี้มาสอนวิชาสุขศึกษา เป็นการทบทวนนะคะ เรื่องโรคติดต่อและการป้องกันโรคติดต่อนะคะนักเรียน จุดประสงค์ของการทบทวนเรื่องโรคติดต่อนะคะ เพื่อทบทวนให้นักเรียนสามารถอธิบายการติดต่อของโรคได้ และ 2 เพื่อทบทวนให้นักเรียนอธิบายวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคได้นะคะ คุณครูมีสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะคะ รูปดอกไม้ reading การอ่าน รูปต้นไม้ writing การเขียน รูปสายน้ำ speaking การพูด รูปพระอาทิตย์ thinking การใช้สมอง และรูปภูเขา presenting การนำเสนอนะคะนักเรียน Before starting for the next lesson ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูมีคำแนะนำสำหรับการป้องกันตัวเองให้ไกลจากโรคโควิด -19 และเชื้อโรคอื่นๆนะคะ โดยยึดหลัก 3 รอนะคะ รอที่ 1 รอลดนะคะ ลดความเสี่ยงจากการสัมผัสสิ่งต่างๆ ล้างมือด้วยสบู่เจลแอลกอฮอล์นะคะ สวมหน้ากากอนามัยเป็นประจำทั้งอยู่ในบ้านและนอกบ้านนะคะ รอที่ 2 รอเลี่ยงนะคะ เลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงมีคนหนาแน่นนะคะ อย่าเอามือไปสัมผัสหน้าตาของเรานะคะ อย่าไปขยี้หน้าขยี้ตานะคะ และรอที่ 3 คือรอดูแล ดูแลสุขภาพตัวเองและสังคม หากต้องเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงให้นักเรียนกักตัวนะคะ และอย่าลืมว่าตรวจ ATK ด้วยนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปฝึก conversation กันก่อนนะคะนักเรียน
Talking about COVID-19. COVID-19 is the short name for coronavirus disease 2019. Corona means crown.
Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
Before starting for the next lesson ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะนักเรียน เรามา Word to learn เรียนรู้คำศัพท์ในบทเรียนกันก่อนดีกว่านะคะ ไข้เลือดออก โรคตาแดง โรคอีสุกอีใส โรคหัด พาหะนำโรค เชื้อไวรัส โรคไข้หวัดใหญ่ คลุกคลี สาธารณสุข คำเหล่านี้เป็นคำในบทเรียนนะคะ นักเรียนต้องฝึกพยายามฝึกอ่านและฝึกเขียนนะคะนักเรียน ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ เรามาเขียนคำยากกันก่อนดีกว่านะคะ เขียนตามคำบอกของคุณครูนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องเตรียมสมุดสุขศึกษานะคะ เปิดเขียนชื่อ เขียนวันที่ ครั้งที่ เขียนคำยาก 1 2 3 4 5 Are you ready? โอเค Number one โรคไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออก Number two สาธารณสุข สาธารณสุข Have you finished? Next, number three โรคไข้หวัดใหญ่ โรคไข้หวัดใหญ่ Number 4 พาหะนำโรค พาหะนำโรค Last word คำสุดท้ายนะคะ โรคอีสุกอีใส โรคอีสุกอีใส Have you finished? โอเค เราไปดูคำเฉลยกันดีกว่านะคะ Key the word เฉลยคำยาก โอเค Number 1 โรคไข้เลือดออก Number 2 สาธารณสุข Number 3 โรคไข้หวัดใหญ่ Number 4 พาหะนำโรค Number 5 โรคอีสุกอีใส ถูกกันหมดทุกคนใช่ไหมคะ เก่งจังเลยค่ะนักเรียนของคุณครู รู้ไหมคะแต่ละโรคมีสาเหตุมาจากอะไร โรคไข้เลือดออกสาเหตุมาจากอะไร ไข้หวัดใหญ่สาเหตุมาจากอะไร และอีสุกอีใสมาจากอะไรคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในบทเรียนกันนะคะ แต่ต่อไปนี้คุณครูมีเพลงมาให้นักเรียนฟังนะคะ ลองไปฟังดูนะคะว่าเพลงอะไร
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อนจะปลอดภัย
อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ตาม 6 ขั้นตอนง่ายๆ อย่างน้อย 20-30 วินาทีนะคะ
เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเรามาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกันแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องอยู่ห่างกันก่อน รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่างแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องหมั่นล้างมือไว้ อย่าลืมล้างมือนะ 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 แล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องใส่หน้ากากไว้ มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกันแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องอยู่ห่างกันไว้ รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่างแล้วพวกเราจะปล อดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราก็อยู่ที่บ้านกัน อยู่บ้านกันเถอะนะ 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 แล้วพวกเราจะปลอดภัย
ความหมายของโรคติดต่อ โรคติดต่อ หมายถึง โรคที่เกิดขึ้นกับคนหรือสัตว์ แล้วสามารถติดต่อ หรือแพร่กระจายถึงกันได้ ทั้งจากคนหรือสัตว์ที่ป่วยเป็นโรค มาสู่คนหรือสัตว์อื่นๆนะคะ นักเรียนจากคนไปสู่สัตว์นะคะ และจากสัตว์มาสู่คนนะคะ นักเรียนต้องระวัง เวลานักเรียนไปสัมผัสสัตว์นะคะ นักเรียนก็ต้องระวัง เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเราต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ นักเรียน โรคไข้หวัดใหญ่ โรคไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ สามารถเกิดได้ในทุกเพศทุกวัยนะคะ นักเรียน ทุกเพศทุกวัยหมายถึงว่าเกิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ นักเรียน โรคไข้หวัดใหญ่ คุณครูมีคำถามให้นักเรียนได้คิดนะคะ ระหว่างนอนในห้องเดียวกันกับผู้ป่วย กับนั่งรถเมล์คันเดียวกันกับผู้ป่วย แบบใดที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อมากกว่ากันคะ ติ๊กตอก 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 คะ ค่ะ นอนในห้องเดียวกันนะคะ เพราะการที่นอนในห้องเดียวกันนั้นทุกคนหายใจออกมาไม่ได้มีการป้องกันไม่ได้ใส่แมสอะไรต่างๆ อากาศก็วนเวียนอยู่ในห้องนะคะ ก็หายใจเอาอากาศที่มีเชื้อโรคนั้นเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าถ้ามีใครคนป่วยนะคะ ก็แยกคนป่วยให้นอนอีกห้องนึงอย่านอนรวมกันนะคะ การติดต่อนะคะ การหายใจเอาเชื้อไวรัสที่แพร่กระจายในอากาศเข้าไปนะคะทำให้ร่างกายของเรานั้นได้รับเชื้อโรคของไข้หวัดใหญ่เข้าไปด้วยนะคะ ถึงบอกว่าคนไหนคนป่วย จะเป็นคุณแม่ป่วย คุณพ่อป่วย หรือคุณลูกป่วยก็ตาม ให้แยกนอนกันคนละห้องนะคะนักเรียน การปฏิบัติตนเมื่อเป็นโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ 1. เมื่อสงสัยว่าเป็นหรือมีอาการของโรค ควรให้พ่อแม่ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์นะคะ 2. ดื่มน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกนะคะ ไม่ควรดื่มน้ำเย็นนะคะ 3. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ห่มผ้าให้ร่างกายได้อบอุ่นนะคะ เพียงพอก็คือนอนสัก 8 ชั่วโมงถึง 10 ชั่วโมงนะคะ ห่มผ้าถ้าไม่ชอบห่มผ้าต้องใส่เสื้อแขนยาวๆนะคะ 4. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่น ผักผลไม้ และอาหารที่ย่อยง่ายนะคะ เช่นข้าวต้มโจ๊กอะไรพวกนี้นะคะ และ 5. ควรเช็ดตัวเพื่อลดไข้นะคะนักเรียน โรคอีสุกอีใสหรือโรคสุกใส เป็นเชื้อโรคอีกชนิดหนึ่งที่นักเรียนควรรู้จักนะคะ โรคอีสุกอีใส เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ ซึ่งทำให้เกิดโรคได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยนะคะ และถ้าแม่ที่มีครรภ์นะคะ ก็สามารถส่งต่อไปถึงลูกที่อยู่ในครรภ์ได้นะคะนักเรียน โรคอีสุกอีใสนั้น การป้องกันการติดเชื้อหรือแพร่กระจายของโรคที่ดีที่สุดก็คือ ควรฉีดวัคซีนป้องกันโรคนะคะ เพราะว่าโรคอีสุกอีใสนั้นเป็นโรคที่อยู่ผิวหนังนะคะเรียนชอบเกาชอบอะไรแบบนี้แล้วเชื้อโรคมันก็จะติดที่เล็บนะคะ ใครมาสัมผัสเราก็สามารถเป็นได้เช่นกันนะคะนักเรียน โรคต่อมาที่นักเรียนควรรู้จักนะคะ คือโรคหัดนะคะ โรคหัดคือโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสเช่นกันนะคะ เกิดได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่นะคะ และเกิดได้ทุกฤดูกาลด้วยค่ะ โดยเฉพาะฤดูหนาวจะมีการระบาดมากนะคะ เพราะโรคนี้ชอบอากาศเย็นๆนะคะ แล้วข้อสำคัญคือนักเรียนก็ชอบเกาด้วยนะคะ พอคันปุ๊บหนังคล้ายๆว่าผิวหนังมันตึง นักเรียนก็จะเกานะคะ เชื้อโรคมันก็จะอยู่ในเล็บ แล้วนักเรียนไปขยี้หูขยี้ตาหรือไปอะไรเงี้ย มันก็จะเพิ่มนะคะ เข้าไปอีกนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเวลาเป็นอะไรก็ตามไม่ควรเกาไม่ควรรูปนะคะนักเรียน โรคหัดนะคะ เริ่มด้วยอาการที่มีไข้ น้ำมูกไหล ไอ ตาแดง มีขี้ตามาก ตาแฉะ สู้แสงไม่ค่อยได้ มีจุดสีขาวเล็กๆในปากนะคะ หลังจากนั้น 3-5 วันก็จะมีผื่นนูนแดงขึ้นนะคะ ตามใบหน้าลำตัวแขนและขานะคะนักเรียน อาการของโรคหัดนะคะ สังเกตได้จากมีผื่นขึ้นตามร่างกายนะคะ ขึ้นตามตัวเลยค่ะ ตั้งแต่ใบหน้า หู แขน ขา ใต้รักแร้นะคะ ใส่เสื้อไว้ก็มี ตามหลังก็มีนะคะ ขึ้นเป็นผื่นแดงตามร่างกายเต็มไปหมดเลยค่ะนักเรียน วิธีการป้องกันโรคหัดนะคะ ซึ่งเป็นโรคติดต่อนะคะ ไม่แพร่กระจายนะคะ ก็คือการไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยนะคะ 11 สิ่งด้วยกันนะคะ คืออะไรคะ หูฟัง ผ้าเช็ดหน้า หวีนะคะ แปรงต่างๆที่ใช้นะคะ ลิปนะคะ ต่างหู น้ำหอม ลิปสติกนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นขนตาปลอมอะไรพวกนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรใช้ร่วมกันนะคะ เพราะจะทำให้เกิดโรคติดต่อและสามารถเป็นกันได้นะคะ เรามารู้จักโรคติดต่ออีกโรคหนึ่งนะคะ คือโรคตาแดงนะคะ โรคตาแดงเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสเช่นกันนะคะ โดยการที่ใช้มือหรือผ้าที่สกปรกนะคะ เช็ดหรือว่าขยี้ตานะคะ การเล่นน้ำที่สกปรกนะคะทำให้น้ำนั้นเข้าตาและได้รับเชื้อโรคได้นะคะนักเรียน นักเรียนจะเล่นอะไรก็ตามนะคะ ไม่ควรเอามือที่สกปรกนะคะ ไปขยี้หน้าขยี้ตานะคะ น้ำก็เหมือนกันนะคะ จะใช้ล้างหน้าล้างตานักเรียนก็ต้องดูด้วยว่าน้ำนั้นสะอาดหรือไม่นะคะนักเรียน วิธีการป้องกันนะคะ การติดต่อของโรคตาแดงนะคะ ก็คือจะคล้ายๆกับโรคอีสุกอีใสนะคะ คือไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าขนหนู แปรงแต่งหน้านะคะ หวีอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่ามันจะทำให้ เวลาปัดหน้าปัดตาเช็ดหน้าเช็ดตาเราเนี่ย เชื้อโรคที่อยู่ในผ้าในแปรงนั้นก็จะเข้าไปอยู่ในลูกตาเราได้นะคะนักเรียน ถ้านักเรียนเป็นโรคตาแดงนะคะ มีวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคก็คือ ไม่ใช้ของร่วมกับผู้ป่วยนะคะ และถ้าเกิดตาแดงนะคะ ควรจะปิดตาไว้สักพักหนึ่ง สาเหตุที่ปิดตาก็เพื่ออะไรคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นละอองเข้าไปนั่นเองนะคะ เป็นการหยุดการแพร่กระจายของโรคด้วยเช่นกันนะคะ โรคติดต่อที่นักเรียนควรรู้จักอีกโรคหนึ่งก็คือ โรคไข้เลือดออกนะคะ โรคไข้เลือดออกก็มีเชื้อไวรัสเช่นกันนะคะ โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคนะคะ ซึ่งยุงลายมักจะหากินในตอนกลางวันนะคะ นักเรียนไปกินเลือด ของคนป่วยนะคะ และนำเชื้อไข้เลือดออกนั้นไปแพร่สู่คนอื่นได้นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นในตอนกลางวันถ้านักเรียนจะนอน นักเรียนควรนอนในที่มีการป้องกันไม่ให้ยุงกัดนะคะ อย่าไปเล่นในที่ทึบนะคะนักเรียน การป้องกันการติดต่อหรือแพร่กระจายของโรคไข้เลือดออกนะคะ เห็นไหมคะ ยุงจะไข่ในน้ำ เพราะฉะนั้นเราต้องทำลายแหล่งที่ยุงมันจะวางไข่นะคะนักเรียน การป้องกันโรคไข้เลือดออกนะคะ 1. ระวังไม่ให้ถูกยุงลายกัดนะคะ โดยไม่ให้เข้าไปเล่นในที่มืดนะคะ อับทึบ และในห้องที่ไม่มีมุ้งลวดนะคะ ควรนอนกลางมุ้งเสมอนะคะนักเรียนนะคะ และ 2. ทำลายแหล่งน้ำขัง ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ในบริเวณบ้าน โรงเรียนและชุมชน ใส่เกลือหรือทราย เคมีอะเบทนะคะ ในภาชนะที่มีน้ำขังในบ้าน เช่น แจกันดอกไม้ จานรองขาตู้กับข้าวเพื่อป้องกันยุงลายมาวางไข่นะคะในกรุงเทพเรานักเรียนอาจจะไม่รู้จักจานรองขาตู้กับข้าวนะคะเพราะว่าของเราจะใช้ตู้กับข้าวแบบทึบนะคะแต่ตามต่างจังหวัดนะจะมีนะคะสี่ขาเขาจะใส่จานรองเอาไว้แล้วก็หล่อเอาไว้น้ำนะคะเพื่อป้องกันอะไรคะป้องกันไม่ให้มดมาขึ้นกับข้าวนะคะแต่เป็นการเพาะไข่ของยุงลายนะคะเพราะฉะนั้นจึงต้องใส่ทรายอะเบตเอาไว้เพื่อไม่ให้ยุงนั้นมาไข่แต่ชาวบ้านเขาจะใส่เกลือแทนนะคะเป็นการฆ่าไข่ยุงเช่นกันค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับบททบทวนเรื่องโรคติดต่อและการป้องกันโรคติดต่อนะคะนักเรียนเรามาสรุปกันหน่อยนะคะสรุปว่าโรคติดต่อสามารถป้องกันได้โดยการเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคอย่างถูกต้องหากเจ็บป่วยด้วยโรคติดต่อควรรู้จักปฏิบัติตนเพื่อไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทบทวนของคุณครู เนื่องจากวันนี้คุณครูเป็นการทบทวนก่อนสอบนะคะ คุณครูจึงให้นักเรียนอ่านหนังสือเป็นการบ้านทบทวนนะคะ ในหนังสือสุขศึกษานะคะเนี่ยรูปแบบนี้ ในหนังสือสุขศึกษาป .3 นะคะ หน้า 107 นะคะ ให้นักเรียนอ่านทบทวนเกี่ยวกับโรคติดต่อและวิธีการป้องกันนะคะ นักเรียนอยู่บ้านหมั่น ดูแลตัวเองหมั่นล้างมือให้สะอาดนะคะ ทานอาหารที่สะอาดมีประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมป้องกันตัวเองด้วยว่าขณะนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งอากาศ มีการเปลี่ยนแปลงทั้งเชื้อโรค เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุดนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ